เรียบร้อย มาแล้ว โอ้โห ดู ไม่ได้โม้เต็มชามจริงๆนะล้นจริงๆนะห้าสิบบาทนี่ทุกวันจันทร์พฤหัสมาอุดหนุนกันได้ครับผม ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดบ้านเพนะครับศาลาสังกะสีนะผมจะพาทุกคนไปทาน บะหมี่เกี๊ยวเกี๊ยวน้ำเฮ้ยร้านนี้ทีเด็ดไปดูกันดีกว่า มาสองวันหรือมาทุกวันในร้านเนี้ย มาแค่สองวันเนาะพฤหัสกับจันทร์อ่า อยู่ในหลังคานะครับร้านก็อยู่ในหลังคาตลาดนัดบ้านเพศาลาสังกะสีจันทร์กับพฤหัสนี่
ก่อนได้นะครับ
พามาแนะนำเดี๋ยวคนคอยดูนะห้าสิบบาท ล้นๆจุกๆน้องบอกเอาชามมาเล็กไปนะพี่ ให้ดู ไม่ได้โม้หยิบใหญ่เลยยิ่งพูดน้องยิ่งหยิบ น้องบอกได้แบบนี้ทุกคนนะครับ อ่า สองด้วยภาพไม่ได้โม้นะครับ นาน เรียบร้อย มาแล้วโอ้โห ดู ไม่ได้โม้เต็มชามจริงๆนะล้นจริงๆนะห้าสิบบาทนี่ทุกวันจันทร์พฤหัสมาอุดหนุนกันได้ครับผม นี่นะดูนะเต็มชามเลยนะห้าสิบบาท หมูแดงดูหมูเขาเดียวโอ้โห กี่ชิ้นเนี่ยข้างในก็มีอีกเอาเกี๊ยวบังไว้เนี่ยเกี๊ยวกรอบลูกชิ้น เยอะมากๆเลยนะครับอือหือ นี่
โอ้โห
อืม เส้นเขาดี เส้นลวกดี
เต็มถ้วยเต็มชาม
อืม อืม น้องหยิบไม่คิดเลย น้องว่าปกตินะครับไม่ใช่ว่าพี่ไปถ่ายอย่างนี้ทุกคน แบบนี้เลยห้าสิบบาทอือหือไป
อร่อยไหม
อูมามิ
สุดๆอูมามิ
ฟุดฟุด
อืม